สวัสดีครับ กัปตันอายุเจ็ดเดือนแล้ว ฟันล่างเริ่มขึ้นซีกแรกแล้วครับ ได้ สองสาม วัน กัปตันรู้สึกคันเหงือก ทางพ่อก็เลยเอายางน้ำล้างทำความสะอาดลวกด้วยน้ำร้อนนะครับ แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นเพื่อให้มีความเย็น และตอนนี้กัปตันก็เริ่มคันเหงือกแล้ว ก็เอายางมาให้เขากัดนะครับ ความเย็นมันก็ช่วยลดอาการอักเสบของเหงือกนะครับ ก็จะทำให้กัปตันเนี่ยกินนมได้อย่างปกติ ไม่ลดปริมาณนมลงเลย แล้วก็ไม่มีไข้ด้วย กัปตันเป็นเด็กเก่งมากเลยนะครับ ที่เห็นเรียบร้อยเรียบร้อยอย่างเงี้ย ไม่นานครับ เดี๋ยวสักพักกัปตันก็จะร้องงองแงอ้อนให้พ่ออุ้ม ให้ใครๆอุ้มนะครับ หรือไม่ก็พลิกตัวคว่ำโยกเยกไปโยกเยกมา คลิปนี้นะครับ ถ้าลูกใครกำลังฟันงอกเนี่ย เทคนิคที่ช่วยให้ลดอาการอักเสบของของเหงือกลูกได้ก็คือ ยางแช่เย็นนะครับ ที่ต้องทำความสะอาดแล้วนะครับ ให้เขากัดเล่นวันละสามเวลาเช้ากลางวันเย็นนะครับ ก็จะช่วยเจ้าตัวน้อยนี่ได้มากเลย เห็นไหมครับเนี่ยเริ่มพลิกคว่ำแล้ว เริ่มพลิกคว่ำแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว เห็นไหม เอาแล้ว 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 กัปตัน ตัน บ๊ายบาย